สวัสดีค่ะ ชื่อไม้นะคะ วันนี้ไม้จะมาแนะนำวิธีการสมัครDouyinให้ทุกคนได้ลองสมัครลองใช้กันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องมาดูก่อนนะคะว่าโทรศัพท์ของคุณเป็นระบบปฏิบัติการอะไรนะคะ iOS หรือว่า Android นะคะ ตอนนี้นะคะอย่างแรกเลยนะคะ มันจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็สมัครในส่วนของ iOS ก่อนนะคะ
การดาวน์โหลดDouyinแบบระบบปฏิบัติการ iOS นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเปลี่ยนภูมิภาคก่อนนะคะ เปลี่ยนภูมิภาคนะคะ เราก็จะเปลี่ยนโดยการที่เราไปที่ App Store ก่อนค่ะ ที่ไอคอนสีฟ้านี้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะกดที่ไอคอนรูปคนนะคะ ซึ่งเป็นไอคอนบัญชีของเราค่ะ แล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้กดตรงข้างบนสุดเลยค่ะ ตัวนี้จะเป็น Apple ID ของเรานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกเปลี่ยนประเทศกับภูมิภาคนะคะ แล้วเราก็จะเลือกจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะเปลี่ยนชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็เปลี่ยนที่อยู่เป็นประเทศจีนนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลับไปที่ App Store นะคะ แล้วพิมพ์คำว่า TikTok แล้วก็กดค้นหาและดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ค่ะ ก็จะต้องสังเกตที่ภาษาจีนนะคะ ให้ดาวน์โหลดที่เป็นภาษาจีนค่ะ เราก็จะได้แอปมานะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะเจอรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้สังเกตด้านขวาล่างแล้วก็กดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นการตั้งค่าบัญชีของเรานะคะ หรือการสมัครนะคะ แล้วก็จะปรากฏหน้าต่างนี้ขึ้นมานะคะ หน้านี้คือการสมัครเริ่มต้นนะคะ ก็คือเราต้องใส่เบอร์มือถือนะคะ แล้วก็จะต้องเลือกรหัสมือถือนะคะ นี่นะคะ เลื่อนมาหาตัวทีแล้วก็เลือกอันนี้นะคะ ก็คือไทกัวค่ะ ซึ่งคำว่าไทกัวนี้นะคะ ก็คือประเทศไทยของเราเองนะคะ รหัสจะเป็นบวก66นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่เบอร์มือถือของเราได้เลย แล้วก็พร้อม Verify ได้เลยค่ะ รหัส Verify นี้นะคะ จะปรากฏอยู่ในกล่องข้อความของเรานะคะ ซึ่งเราจะได้รหัส 4 ตัวนะคะ เอาไปกรอกในแอปค่ะ ให้ทันในระยะเวลา 59 วินาทีนะคะ แล้วเราก็กลับมาหน้าเดิมนะคะ โดยการที่เราเอาเลขทั้ง 4 ตัวมาใส่ในช่องว่างช่องนี้เลยค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ก็คือรูปนะคะ แล้วก็ชื่อที่จะแสดงให้เห็นแต่ไม่ใช่ ID นะคะ แล้วหลังจากนั้นก็วันเกิดแล้วก็เพศของแต่ละคนค่ะ พอเรากรอกข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะคลิกข้างล่างนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นก็จะมาปรากฏหน้าต่างแบบนี้นะคะ เราก็กดปฏิเสธด้านขวาไปก่อนนะคะ ค่ะ การดาวน์โหลดและการสมัคร Douyin ของระบบปฏิบัติการ iOS ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคน enjoy นะคะ
แบบต่อมานะคะก็จะเป็นแบบ Android ค่ะ ก็จะมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับระบบปฏิบัติการ Android นะคะ ก็จะแตกต่างและไม่ยุ่งยากเท่ากับระบบ iOS ค่ะ ก็คือเราสามารถเข้าไปค้นหาดาวน์โหลดได้เลยใน Google นะคะ ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า Douyin ตามรูปนี้เลยนะคะ Douyin ค่ะ หลังจากนั้นให้ทุกคนคลิกตามวงกลมสีแดงได้เลยค่ะ แล้วก็จะขึ้นให้ดาวน์โหลดนะคะ ตามรูปเลย ให้คลิกตามวงกลมเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ทุกคนคลิกที่ install ตามวงกลมสีแดงนะคะ ก็จะปรากฏ installing แบบนี้เลยค่ะ เราต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็จะดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดไปที่ Open ได้เลยค่ะ แล้วก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะคะ พอเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่มให้กดแบบนี้นะคะ กดไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะปรากฏวิธีการเล่นนะคะ ทุกคนสามารถเลื่อนลงเพื่อดูคลิปต่อๆไปได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ ก็จะเป็นวิธีการสมัคร Douyin นะคะ วิธีการก็จะคล้ายๆกับระบบ iOS เลยนะคะ ให้ทุกคนสังเกตด้านมุมล่างขวามือที่วงกลมได้เลยค่ะ แล้วก็คลิกตามนี้เลยนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เรากดตามวงกลมสีแดงเพื่อเปลี่ยนรหัสประเทศค่ะ ค่ะ พอกดแล้วนะคะ ก็จะปรากฏแบบนี้ขึ้นมานะคะ ให้เราสังเกตเลขบวก66นะคะ ค่ะ พอเราเลือกแล้วนะคะ เราก็ใส่เบอร์โทรตัวเองลงไปในช่องนี้เลยค่ะ แล้วก็กดตรงข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะ Verify ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เลข Verify ก็จะไปปรากฏอยู่บนกล่องข้อความ เราก็นำเลข Verify ที่เราได้มาใส่ตามช่อง แล้วก็ติ๊กตรงลูกศรข้างบนนะคะ แล้วก็กดตรงสีแดงค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ
เห็นไหมคะทุกคน การดาวน์โหลดแล้วก็การสมัครDouyinเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทุกคนสามารถนำวิธีนี้ไปใช้กันได้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูคลิปนะคะ ตอนนี้ไมค์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ